Delayed Sleep Phase Disorder หรือ ดี เอส พี ดี เป็นความผิดปกติของนาฬิกาชีวิตอย่างหนึ่ง ที่เวลาเข้านอนช้ากว่าเวลานอนปกติถึง สอง ชั่วโมงหรือมากกว่า เมื่อถึงเวลาตื่นในตอนเช้าก็จะตื่นยาก ไม่สามารถตื่นได้ตามเวลาที่ต้องการ จึงมักตื่นสาย นอนดึกตื่นสายทำร้ายสุขภาพอย่างไร ปวดหัว หากตื่นสายมาเจอแสงแดดที่แรงกว่าตอนเช้า หลอดเลือดจะเร่งการสูบฉีดเลือด และเพิ่มอุณหภูมิร่างกายให้เท่ากับอากาศภายนอก อาการปวดหัวจึงตามมา เบลอ สมาธิสั้น นอนดึกตื่นสายเป็นการปรับเปลี่ยนนาฬิกาชีวิต สมองยังไม่พร้อมทำงานในวันที่ต้องตื่นเช้าอีกครั้ง จึงมีอาการงัวเงีย เฉื่อยชา ไม่มีสมาธิ ประสิทธิภาพการตัดสินใจลดลง ระบบย่อยอาหารผิดปกติ การนอนดึกทำให้การทำงานของถุงน้ำดีบกพร่อง การจัดส่งน้ำดีเพื่อช่วยย่อยอาหารจึงขาดสมดุล ระบบย่อยอาหารเสี่ยงมีปัญหาเรื้อรัง ระบบภูมิคุ้มกันแย่ลง เมื่ออวัยวะในร่างกายไม่ได้หยุดพักตามเวลานอนหลับ การคัดกรองของเสียในร่างกายจึงขาดสมดุล ภูมิคุ้มกันต่ำลง ป่วยง่าย ไตมีปัญหา ผมร่วง กระดูกและฟันอ่อนแอ เสี่ยงโรคอ้วนและเบาหวาน ยิ่งนอนดึกก็ยิ่งหิว เมื่อกินอาหารผิดเวลาร่างกายได้รับพลังงานส่วนเกิน เสี่ยงเกิดโรคอ้วนได้ง่าย พอตื่นสายทำให้พลาดมื้อเช้า ร่างกายขาดน้ำตาลในเลือดทำให้ยิ่งอยากกินของหวาน เสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ เมื่อนอนไม่พอ ระบบต่างๆในร่างกายจะทำงานผิดปกติ เกิดสารโปรตีนสะสมในผนังหลอดเลือดหัวใจ ส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดไปเลี้ยง เป็นภาวะที่อันตราย เสี่ยงเสียชีวิตกะทันหัน